สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาต่อ สายไฟ 3 ขา นะครับ อย่างแรกก็ไปเอาสายไฟจาก ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มี 3 ขา ของผมใช้สายไฟของคอมพิวเตอร์นะครับ มี ground ด้วยนะครับ แล้วก็เราต้องวัดเช็คอีกทีว่าสายไฟขาดในหรือเปล่านะครับ วัด L N แล้วก็ ground นะครับ พอไม่ขาดเสร็จปั๊บ เราก็ เอาสายไฟเก่าออกนะครับ พอเราเอาสายเก่าออกแล้ว เราก็ใส่สายใหม่ร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็มัด 1G เพื่อที่กันสายไฟกระชากนะครับ เวลาที่ดึงแรง ก็จะได้ไม่หลุดนะครับสายไฟ จากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็มาจัดสายไฟนะครับ เอามิเตอร์วัดดูว่าขาไหนเป็นขาไหนนะครับ N กับ L แล้วก็เอา ตะกั่ว บัดกรีเข้าไปนะครับ หลังจากที่บัดกรีเข้าไปแล้วนะครับ เอามิเตอร์มาจิ้มอีกทีนะครับ มิเตอร์เป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากๆนะครับ เราจะได้เช็คตลอดว่าเรา ทำถูกไหม สายขาดในตอนไหนอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ก็ไปหาสายไฟมาเพิ่มเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มาต่อกราวให้เข้ากับทั้ง 4 ปลั๊กนะครับ ก็พอ วัดเสร็จปั๊บก็ตัดนะครับ อันนี้ก็บัดกรี ตรงขั้วก่อน เวลาที่เราบัดกรี ต่อสายไฟเนี่ยจะได้ต่อง่ายๆนะครับ สายไฟที่เราเอามาใหม่ก็จะต้องปอกเป็นปล้องๆนะครับ เพื่อที่จะได้ต่อเข้ากับ4ปลั๊ก ก็จะไม่ให้สายมันเปลือยนะครับ มันก็ ค่อนข้างอันตรายนิดนึง แต่จะเปลือยก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นสายกาว แต่โดยนิสัยผมแล้วเนี่ย ผมจะไม่ให้มันเปลือยนะครับ ก็บัดกรีเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็สายไฟมาบัดกรีทีละขั้วนะครับ ของขั้วกราวนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็มิเตอร์วัดอีกทีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอามิเตอร์วัดรอบสุดท้ายนะครับ เป็นอันเสร็จแล้ว ต่อไปนี้ก็ใช้ไฟฟ้าไฟไม่ดูดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ